บัญชีฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง ถอนเมื่อไหร่ก็ได้ คิดดอกเบี้ยรายวัน จ่ายดอกเบี้ยให้ปีละสองครั้ง ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ตามไปดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ชมด้วยนะคะ ถ้าชมมีเรื่องดีๆอะไรก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะ ชนเพิ่งไปเจอมานะคะ เป็นบัญชีฝากออมทรัพย์นะคะของเกียรตินาคินนะคะ ก็คือบัญชี เค เค พี Star Saving นะคะ ซึ่งเขาทำคู่กับ True Money เนาะ ซึ่งดอกเบี้ยสูงมากๆ ให้ดอกเบี้ยตั้ง สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มากกว่าฝากประจำหลายๆอันอีกนะคะ แล้วก็อย่างคือมีความคล่องตัวสูงด้วย บางครั้งเนี่ยเราอ่ะอยากจะแบบยังไม่คืออยากจะฝากเงินเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ดี แต่บางทีแล้วเราก็ต้องเผื่อไว้สำหรับเอ่อเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เอาไปฝากประจำไม่ได้ เพราะว่ามันถอนออกมาไม่ได้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆเลยเนาะ อืม แล้วสมัครยังไง เค เค พี Star Saving นะคะ เพื่อนๆจะสมัครได้ก็คือสมัครผ่านทางออนไลน์เลย โดยที่เพื่อนๆแค่มีแอป True Money Wallet นะคะ แล้วก็เข้าไปที่แอปเลยค่ะ แล้วก็จะมีตัวรูปหมูอยู่ข้างล่างนะคะ เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูล เสร็จแล้วก็ไปยืนยันตัวตนได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าตู้ True Money นะคะ วันเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการโอนเงินเข้าไปฝากเนาะ ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยก็คือ ห้าหมื่น แรกนะคะ จะได้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคิดตั้งแต่บาทแรกเลยนะ ส่วน เอ่อ ยอดที่มากกว่า ห้าหมื่น สมมติว่าเพื่อนๆฝากเกิน ห้าหมื่น ไปเนี่ย มันจะคิดแค่ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่บาทแรกนะคะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีเงินแสนหนึ่งเนี่ย ก็ควรจะแบ่งให้แฟนไปฝากอีก ห้าหมื่น จะดีกว่า เพราะก็จะได้บัญชีละ สองเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าถ้าฝากไปตุ้มเลยบัญชีเดียวเนี่ย มันจะคิด หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันจะไม่เหมือนกับว่า ห้าหมื่น แรกคิด สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าหมื่น หลัง อ่ะ จะคิด หนึ่งจุดห้าห้า ไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆฝากเกิน ห้าหมื่น ปุ๊บ มันจะคิดบัญชีนั้น หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองคำนวณดูแล้วกันเนาะ แต่ต่อให้ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นบัญชีเงินฝากที่ดอกเบี้ยเยอะมากๆค่ะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมันจะอัปเดตดอกเบี้ยสะสมให้เราดูเนี่ยเป็นรายวันเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวชนโชว์ตัวอย่างให้ดูเนาะ อันนี้ชนฝากเงิน ห้าหมื่น บาทไป สอง วันนะคะ ได้ดอกเบี้ยสะสมมา ห้าจุดสี่แปด บาทเนาะ ซึ่งเพื่อนๆลองคำนวณได้เลยนะคะ ก็คือเงินต้น ห้าหมื่น บาท แล้วก็คูณด้วยดอกเบี้ย ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง เนาะ แล้วก็หารจำนวนวัน เพราะว่าชนเพิ่งฝากไป สอง วันนะคะ เพราะว่า สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราก็หารจำนวนวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน โอเค อันเนี้ยมันก็จะเป็นดอกเบี้ยรายวัน แต่พอดีว่าชนน่ะฝากไปแล้ว สอง วัน ก็คูณด้วย สอง ก็เท่ากับ ห้าจุดสี่เจ็ดเก้า เนอะ ซึ่งตัดมาได้ ห้าจุดสี่แปด พอดีเลยนะคะ นี่ ซึ่งก็เราก็สามารถเปิดดูอัปเดตได้ทุกวันเลยนะคะ ว่าเขาก็จะสะสมสะสมมาเรื่อยๆ เพราะว่ามันคำนวณดอกเบี้ยรายวันนะคะ บัญชีออมทรัพย์ เค เค พี Start Saving เนี่ยมันเป็นบัญชีออนไลน์นะคะ เพื่อนๆจะไม่มีสมุดคู่ฝากเนาะ แต่ว่ามันสามารถที่จะโอน สามารถที่จะจ่าย พวกจ่ายบิลต่างๆ หรือไปจ่ายร้านค้าต่างๆ ได้เหมือน อ่า mobile bank อ่า เหมือน mobile banking เลยนะคะ เหมือนแอปพลิเคชันธนาคารทั่วๆไปเลย เพียงเพื่อนๆเข้า True Money แล้วก็เข้าไปที่ เค เค พี นะคะ ทำได้เหมือนกันเลยและดอกเบี้ยสูงด้วยนะคะ โอเค วันนี้ชนก็ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้เพื่อนๆนะคะ แล้วถ้าเกิดมีผลิตภัณฑ์การออมเงินอะไรใหม่ๆเนี่ย ชนจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆกันนะคะ มาออมเงินกันนะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ชนด้วยนะคะ กดให้ด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
เปิดบัญชีออมทรัพย์ เค เค พี Start Saving วันนี้ ใช้ออมเงินก็คุ้ม ใช้จ่ายสินค้าก็สะดวก ทุกการออมรับดอกเบี้ยสูง สองเปอร์เซ็นต์ต่อปี และยังสะดวกคุ้มค่าทุกการจ่ายที่แมคโคร ด้วย เค เค พี Start Saving แทนเงินสดลดสัมผัส รีบเปิดบัญชี เค เค พี Start Saving บน True Money Wallet กันเลย ออมเงินก็ได้ ใช้จ่ายที่แมคโครก็สะดวก